เปิดชีวิตปัจจุบันออย ศรุตา หายหน้าจากวงการ สิบ ปี ถูกมองใช้สามีร่วมคนอื่น ลั่นไม่เคยเป็นมือที่สาม ฝังใจไม่ขอหวนคืนจอ เปิดภาพปัจจุบันออย ศรุตาที่มีประเด็นมือที่สาม เมื่อหลายปีก่อน โดยสาวออยได้ขออนุญาตแฟนหนุ่มก่อนเปิดใจทุกประเด็น ในส่วนประเด็น Talk of the Town กับประโยค อยากหน้าเหมือนออย ศรุตา ที่ซุปตาสาวคนหนึ่งโพสต์ในทวิตเตอร์ ออยชี้แจงว่า สำหรับออยตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องตลกขำๆไปแล้ว เพราะออยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นจนกลายเป็นมีผลกระทบมากมาย เริ่มต้นมาจากออยไปออกรายการเกมโชว์ แล้วเขาถามว่าเคยคบกับไฮโซคนนี้ไหม ออยก็ตอบว่าเคย ซึ่งไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้นตอบไปตรงๆ เพราะมันผ่านมา ห้าถึงหก ปีแล้ว แล้วการคบกันมันมีหลายระดับ แต่เราไม่ได้อธิบายอะไรยาวไป แล้วมีพี่ส่งข้อความนี้มาให้ดูก็งงและตกใจ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนทำ เพราะเราไม่ได้คิดอะไร เราก็มีแฟนคบกันมานานสองปีแล้วด้วย แล้วหลังจากนั้นก็มีข้อความขอโทษเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือประชดประชัน มีการขอโทษผ่านสื่อผ่านการแถลงข่าวชี้แจง ก็ต้องถามว่าขอโทษใคร เพราะเวลาโพสต์ว่าอยากหน้าเหมือนออย ศรุตา มีการให้สัมภาษณ์แบบแบ่งชนชั้น ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดแบบนั้น เรื่องต้นทุนสูง การเป็นนางรองพูดอะไรทำอะไร มันก็ผิดเสมอหรือเปล่า ออยพลาดเองที่ไปตอบคำถามนั้นในรายการ ผลที่ออกมามันตั้งรับไม่ทันจริงๆ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ไม่คิดจะฟ้องหรืออะไร เพราะตอนนี้คิดว่าเป็นเรื่องตลกไปแล้ว เป็นบทเรียน ออยเคยบอกไว้ว่าไม่ขอร่วมงานด้วย แต่ตอนนี้คิดใหม่แล้ว ออยสามารถร่วมงานด้วยได้ มองเรื่องนี้เป็นแค่น้ำผึ้งหยดเดียวไปแล้ว